นี่นะคะ ท่านนายกก็มานะคะ ย่าเข้าไปหน่อย
โล
<coughs> ก็เสร็จแล้วนะคะสวัสดีค่ะ มาแล้ว กินนี่ไหมลุง กินโต๊ะนี้ไหมรู้โต๊ะเรา เอาโต๊ะเราไหมเช็ดไหม กลางไหม
นะครับวันคล้ายวัน มรณภาพของ หลวงปู่คำปองเขมจาโร ครับซึ่งมีพี่น้องในพื้นที่
ท่านนายกนะคะ
อำเภอใกล้เคียง ตำบลใกล้เคียงมาร่วมทำบุญ ร่วมกันนะครับได้บุญได้กุศล วันนี้นะครับ ซึ่งเราจัดทุกปีนะครับในวัน ที่ห้ากันยายน นะครับวันที่ห้ากันยายน ครับทุกคนรู้รู้นะครับ ได้ยินข่าว ก็ได้มาร่วมทำบุญเราไม่มีการเชิญ ครับเรามาด้วยใจมาด้วยความรักความกตัญญู กับต่อหลวงพ่อนะครับ
ท่านนายกนี่จะได้จะไป ผู้บอกว่าจะไปไหน
ครับดีใจเห็นพี่น้องเท่าไหร่ครับ ปลื้มใจปลื้มใจ ยูทูบเบอร์อยาก ให้นายกพูดว่างานอะไร ครับวันนี้นะครับงาน คล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่คำฟองเขมจารู นะครับ
อันนี้จัดทุกทุกปีเลยใช่ไหมคะ
จัดทุกๆปีครับทุกๆปี นะครับ ทุกปี
อันนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะอันนี้เป็นปีที่เท่าไหร่
วันที่ห้า ครับปีนี้ ประมาณปีที่ยี่สิบเนาะ ครับ ซึ่งซึ่ง ส่วนใหญ่ก็สามตำบลเราเน้นภูสะพานอินแปลง กุดเรือคำ ตำบลอื่นก็มาร่วมด้วยนะครับซึ่งศิษยานุศิษย์ ที่เคารพนับถือนะครับหลวงปู่คำปองเรา แต่ก่อนเนี่ยหลวงปู่เฮาเนี่ยเป็น มีหากยาตลอด พี่น้องไข่เนี่ยมาขนหากยาเอาครับ
เดินตามท่านนายก
ครับเวลาป่วยจะมาขนหักยาเนี่ยมีหักใหม่ เวลาไม่สบาย บ่สบายก็ ก็มาขอหมักหลอดน้ำหลวงปู่เฮาเนาะ ไปแขนนะแขนแขน บ่บ่ บ่ให้ผีมันมาใกล้นะ ครับกันผีปอบกันปอบเพื่อนว่ากันผีกันปอบครับ กันปีศาจร้ายนะครับซึ่ง ก็มากราบหลวงปู่หลวงปู่ก็เอาหมักหลอดให้ไปแขนให้ลูก ครับเวลาป่วยกลางคืน ครับเวลาป่วยกลางคืนก็
นมกล่องด้วย
ลงมาขอหากใหม่น้ำหลวงพ่อเด้อ
แจกเด็กๆแล้วค่ะ เมื่อกี้เด็กมาไง ค่ะ
ท่านอำนวยช่วยได้เคลื่อนรถหน่อยครับมีคนแจ้ง ขวางรถคันอื่นเพื่อนจะกลับแล้ว ท่านอำช่วยได้ เอาผู้ใหญ่ โอ้ย ยูทูบเบอร์เพื่อนที่เอาผ่าท่านเอาเอาไหม
ลง อ๋อเสียงใหญ่แท้เลยโอ้ต่างกันแล้วเนาะ ครับกราบสวัสดีนะครับ YouTube ทุกช่องลุงพลป้าแตนนะครับที่มาเป็นเจ้าภาพโรงทาน ปีนี้ครับปีที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับของหลวงปู่นะครับก็โรงทานก็มีโรงทานเยอะนะครับวันปีนี้นะครับประมาณ สามสิบแปดโรงทาน
พี่แอนถือแป๊บนึง
นะครับ อย่างซิม โรงทานละคำกับอิ่มนะครับเนาะ ส่วนครัวกลางนะครับก็ศาลาไม้หลังเก่า นะครับก็ไปกินข้าวกินน้ำน้ำกันสะก่อน ว่ามาเฮ็ดบุญอยู่บ้านจำป่าอย่าว่าหิวเข่าวเด้อนะครับนอกจากท่านบ่กินนะครับอาหารการกินครับเตรียมไว้นะครับหลายนะครับ ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านจำปาดงหมู่ห้าหมู่หกครับตั้งจิตตั้งใจ เฮ็ดบุญครั้งนี้นะครับทุกคุ้มทุกครัวเรือนครัวเรือนละสามร้อยบาทนะครับ ออกบุญน้ำกันนะครับได้บุญน้ำกันร่วมกิจกรรมนะครับ คุ้มคุ้มหนึ่งงบประมาณ สองพัน บาทนะครับเฮ็ดกับเขาเตรียมการตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับเตรียมงานเตรียมงานนะครับแปดวันนะครับเตรียมงานเพื่อที่ได้ออกมาเป็นซ้ำนี่นะครับก็ขอขอบคุณชุมชนจำปาดงหมู่ห้าหมู่หกนะครับเฮ็ดเอาบุญนะครับเฮ็ด เฮ็ดแบบใดก็ได้นะครับทั้งจิตทั้งกายวาจาใจได้เบิดเป็นอานิสงส์แก่เจ้าของนะครับ คิดดีทำดีพูดดีแค่นี้ก็เป็นอานิสงส์นะครับพี่น้อง ครับผมก็เพิ่งจะเกิดน้ำหลังเพิ่นเนาะครับเนาะจักสีวรใดประวัติหลวงปู่ก็ได้ยินแต่กิตติศักดิ์เพิ่นนะครับอ่ากิตติศักดิ์เอ่อคืออภินิหารก็ว่าได้เนาะอันนี้เจอเด้อเหตุการณ์นะครับเอ่อผมเข้ามา เป็นผู้ใหญ่ปีแรกนะครับก็เป็นเจ้าภาพจัดงานนะครับชุมชนของเรานะครับผมกับคนจังไรแน่จักหน่อย อยากเห็นอภิธิหารมิตรพระใหญ่พระโตเขียนว่าได้ขออนุญาตถ่ายรูปนี่
สาธุ
มันสีบติดมันจะได้โทรศัพท์ผมก็ซื้อมาใหม่ๆบ่ได้ฮอดสามเดือนนะครับผมก็ถ่ายรูปนะรูปรูปที่เพิ่นยืนนะครับองค์ใหญ่ๆนั่นแหละครับ
อืมฟังนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะ ค่ะ
ผมก็ถ่ายสามบาทสี่บาทมาเบิ่งเมียจัด โอ้
ถ่ายถ่ายแล้วลุกไม่ติดเลยค่ะโอ้ขนลุกเลย
ขนคิงผมลุกงาบเลยครับขนหัวลุกตั้ง เอ้ยผมก็บ่ได้เอ่อ
ขออนุญาต
ประมาทอย่างนะครับก็ผมก็ถือว่าเป็นบุญตาผมเห็นอภิธิหารผมก็ย่อมือใส่หัวอีกผมก็ขอโทษขอโพยเด้อเราได้ประมาทสบประมาทเพื่อนนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับถ่ายบาทใดติดบาทนั่นครับจนกระเท่าเดี๋ยวนี้ก็ติดคือเก่านะครับอันนี้อันนี้ประสบการณ์เจ้าของนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็เว่าแบบความจริงนะครับคือสีบตัวกันนะครับอ่าครับ
ค่ะ เจอ ค่ะ จะสาธุ
เอาเรื่องรอบนี้ใดก็อยากให้แต่พ่อแม่พี่น้องหากินลงท่านกินข้าวกินน้ำอยากจะให้อิ่มนะครับมื้อนี้อิ่มแล้วกินบ่เบิดห่อกลับบ้านนะครับไปฝากต้อนบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับพี่น้องลูกหลานข้าวต้มขนมลงมานะครับมื้อนี้มื้อบุญนะครับอิ่มไปตั้งแต่หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับหมด มากาไก่อิ่มเบิดนะครับมื้อนี้นะครับเป็นอานิสงส์หลายนะครับอ่าฉะนั้นก็เอาให้ลุงพลมาเว้าน้ำเนี่ยพอได้ยินเสียงลุงพลผู้ใหญ่ก็เว้าไปว่ามากกับเบิดคำเว้าเห็นหน้าลุงพลเออเอาเอาลุงพลนี่แหละนะเอาเอาเรียนเชิญท่านลุงพลครับ จักหน่อยจักหน่อยกับพี่น้องจำปาดงบ้านใกล้เรือนเคียงเฮานี่แหละนะครับ นะครับลุงพลอ่ะได้จะพบปะกับพี่น้องชุมชน
เดี๋ยวลุงพลก็เรียกหาพี่อนุวัฒน์
ตำบลกุดเรือคำของเรานะครับก็เรียนเชิญครับ
ครับ ก็ กราบนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ พระเถระ นะครับ อยู่บนนะครับศาลาแล้วก็ผู้นำชุมชน ทุกระดับชั้นนะครับที่ ได้มาร่วมงานนะครับของ หลวงปู่คำฟองเขมจโรนะครับซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ ที่มีศิษยานุศิษย์นะครับทั่วประเทศนะครับที่ เลื่อมใสใน การประพฤติ ดีประพฤติชอบของหลวงปู่ นะครับ วันนี้ลุงพลก็ได้ นะครับลุงพลแอนนะครับหรือลุงช่างป้าสวนผัก ก็ได้ทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาร่วมนะ ก็หมดไปแล้วนะครับ พอลงมาจากนะครับศาลาปรากฏว่าก๋วยเตี๋ยวร้อยกว่าชามนะครับ หายไปในพริบตา ก็ ดีใจกับทุกท่านได้ ทานก๋วยเตี๋ยวนะครับฝีมือของลุงช่างเองนะครับที่ปรุงนะครับปรุงน้ำ ทุกขั้นตอน ก็ควบคุมการผลิตนะด้วยตัวเอง นะห่วงใยนะครับผู้บริโภค นะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการที่ สายบุญทุกท่านที่เดินทางเข้ามานะครับจะได้รับประทานอาหารนะครับที่อร่อยอร่อยนะครับ นะโรงทานต่างๆก็มีหลากหลายสามสิบกว่าโรงทานที่ ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์บุญวิเศษท่านได้ กล่าวเมื่อข้างต้นนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่เหมานะครับผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์คุณมีนะครับที่ได้นะครับอยู่นะครับด้วยกันนะครับจน เดินลงมาดูโรงทานนะครับก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่พวกเราได้นะครับมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการทำโรงทานให้กับ นะครับพี่น้องนะเราได้ได้พาลูกหลานนะครับเข้าวัด ฟังธรรมนะครับ นะเข้าวัด เพื่อที่จะขัดเกลานะครับจิตใจนะครับของเด็กๆเยาวชน คนรุ่นใหม่นะครับให้รู้จักนะครับคุณงามความดีนะครับเข้าวัดฟังธรรม นะวันพระนะครับแปดค่ำสิบห้าค่ำนะครับก็มีการ สวดมนต์ไหว้พระนะครับเป็นประจำนะพา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย